สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศแจ่มใสครับ มาย่างไก่ครับ ย่างไก่ ไก่ไหม้ไปนิด ย่างไก่กันครับผม นี่ครับไก่ ส้มตำแซ่บๆฮะ นี่ไก่นี่ครับ ร้านค้า ไก่ย่าง ฮะ นี่ไก่นี่ครับ ร้านค้า ไก่ย่าง สุกยังแม่
ก็ไปซื้อตัวนี้ด้วยนี่
นี่ครับแม่ค้าขายไก่ครับ
เดี๋ยวรออีก
อร่อยนะครับ นี่ครับ ตับไก่ตับ
ไม้หนึ่งตับโลละ100
ตับโลละ100ครับผม
ขายไม้ 10 บาทได้กี่ไม้
ขาดทุนครับ นี่ร้านส้มตำไก่ย่างครับ ร้านส้มตำ สมจิตครับผม
เฮ้ยไปลงโพส
เครื่องอันนี้เครื่องส้มตำครับผม
แม่วันนี้ เดี๋ยวเขามาสั่งมันหมดแล้วแม่จะเก็บใส่เอาไป
สวัสดี เช้าโลกครับ มาย่างไก่ครับผม
ไก่ย่างไก่อะชื่อไก่ย่างไก่ถ้ามันไหม้ตรงนี้ก็เอาตรงนี้นั่นนะ
นี่ครับ ฝาก มาอุดหนุนได้นะครับ อยู่แถวสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา อยู่ตำบลลาดกระทิงครับหน้ากิโลหนึ่ง มาได้นะครับผม ร้านส้มตำ เปิดใหม่ NUT Sanamchai ครับผม